นี่เราจะไปพักกันที่
Executive Suite ครับสอง
เดี๋ยวนี้เราจะมาพามาพักที่ปาร์คไฮแอทนะครับ จะ vlog ด้วย iPhone13ProMax นะครับ อันนี้ไม่ได้เอากล้อง vlog มา
อันนี้คือ
ว้าว
กินข้าวด้านในครับ
โคตรใหญ่ อันนี้08ครับ
08ห้องเล็กนะ
ห้องเล็ก
อันนี้ห้องใหญ่
ห้องเล็กก็ใหญ่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นห้องสวีทห้องใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
เรามาเจอกับน้องเกตอีกแล้วนะน้องเกต say hi หน่อยครับอันนี้ที่ถืออยู่คืออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่ได้บีบ ไม่รู้ว่าไม่ได้บีบ drink ครับ
ใช่ welcome drink นะครับ คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็น
สีแดงแดง
ราสเบอร์รี่ปะ ราสเบอร์รี่กับโซดา
น้องเกตพาชมห้องนี้หน่อยนะครับว่า accessory ของห้องนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ่ะเราไปเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นก่อนละกัน
ครับ
มีห้องนั่งเล่นขนาดนี้เลย
ว้าว ก็คือห้องนั่งเล่นสามารถ take view ได้ 180 องศาเลยเนาะ
เป็นวิวของธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ใช่
ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตึกพาร์คเวนเจอร์ เราก็จะเห็นโรงแรมโอคุระด้วย
ฮะ
เราไปดูห้องเขาเรียกอะไร dining
เดี๋ยวตามไปอีกห้องนึงนะครับ ยังไม่จบแค่นี้เนาะ
นี่ครับ ก็
ว้าว
สำหรับเป็นแบบ round table dinner ได้ กินจุกจิกได้ นี่ก็คือมีช็อกโกแลตคือซื้อมาจากโซฟิเทลโซนั่นเอง
ก็จะมีให้ take view ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
หนึ่ง
ส่วนตรงตู้นี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ตู้นี้น่าจะเป็นนี่เป็นแก้วไวน์ครับ
โอ้เขาก็จะมีจัดเตรียมเซตไว้ให้เราเลยเนาะ
ก็มี
ส่วนอีกตู้หนึ่ง
ตู้นี้จะเป็นตู้เย็นครับ
อ๋อมี built-in แบบว่าไม่ให้เห็นเลยเนาะว่าเป็นตู้เย็นนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็คือทานได้เลย
ทานได้เลยคือเราเอามาเองแต่ถ้าสมมติว่าทานของเขาเราก็เสียตังค์แค่นั้นเอง
อ่ะพาไปห้องถัดไปครับ จริงๆเรามีมา6คนเนาะวันนี้เนาะแต่เราจองมา3ห้อง
ดูห้องงานห้องแต่งตัวครับ
ก็6คนพอดี
นี่ครับเป็นห้องแต่งตัวครับใช่ครับ
Walk in closet
Walk in closet
ก็ประมาณนี้เลยน้องเกดสามารถที่จะพาเด็กๆของน้องเกดมา
เด็กๆอะไรอันนี้ห้องนอนครับ
อันนี้จะอารมณ์แบบ master bedroom เนาะของที่นี่นะครับ
ใช่
ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่ละห้องเนี่ยจะมีทีวีที่เป็นแบบ stand นะครับเซตให้ด้วยโอ้ก็จะเป็น
ทุกห้องเลย จะเป็นห้องน้ำ
bathroom ของ
shower rain shower
จริงๆมันจะมี bathroom อีกห้องหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาไปดูว่า
เป็นห้องที่เก็ตนอน
ใช่ซึ่งห้องนั้นน่ะค่อนข้างที่จะ
take view มากแต่ตรงนี้ก็สวยนะเห็นไหมมันเป็นแบบ
วิว ใช่วิวสวย อ่า
เป็นคลื่นคลื่นอะไรอย่างนี้
เป็นสถาปัตยกรรมของ Park Hyatt ซึ่ง Park Hyatt ก็จะมีชื่อทางด้านเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีชื่อเสียงในการออกแบบให้เนาะ
interior อะไรพวกนี้
ใช่
นี่ก็สวยเหมือนกัน
ก็จะมีแบบแต่ละมุมแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะมีพวกสถาปัตยกรรม architect ต่างๆเดี๋ยวเราพาไป
เป็น หมื่น นี่ใช่อ่ะ ให้ voucher อาหาร
ห้องน้องเกตนะครับ
จริงๆห้องนี้มันจะเป็นห้องเขาเรียกอะไร connecting room
ใช่
แต่เป็นแบบเช่นเนาะ เทิบออกมานิดหนึ่ง
อืม
นี่
ว้าว
เป็นห้องธรรมดา
อันนี้คือ เรียกว่าห้องเล็ก <laughs> ห้องเล็กแต่ไม่เล็กเลยนะครับ
ห้องเล็กห้องธรรมดาเนาะ แต่ไม่เล็กเลยก็เตียงก็น่าจะแบบใหญ่ใกล้ๆกัน
อ่า
อาจจะเล็กกว่านิดนึง
ใช่แต่ก็คือ จะได้วิวที่ดีกว่าเนาะ
ใช่
ห้องเล็กแต่ว่า
เรามาดูวิวห้องน้ำดีกว่า
ได้วิวของแบบถนนเพลินจิตเลย นะครับอ้าวดูห้องน้ำว้าว
นี่ครับห้องน้ำห้องนี้วิวสวยมาก
เอ๊ะเราขายอะไรเราขายคอนเทนต์ห้องหรือว่าเราขายน้องนะ
ขายอะไร ยังไงฮะ อ่ะ
ประมาณนี้ ตอนนี้เช้าวันที่2นะครับเดี๋ยวเราจะพามาทาน breakfast เนาะแต่ก่อนมาทาน breakfast นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูสระว่ายน้ำของที่นี่กันก่อน นะครับยาวมาก นี่ก็จะเป็นวิวสระของที่นี่นะครับก็จะอยู่ที่ชั้น9นะครับชั้นเดียวกับล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ จะมีคนกำลังทำแคมเปญตอนเช้าอยู่ด้วย เดี๋ยววันนี้น้องการนะครับจะพาไปชม ซุ้ม breakfast ของที่ Park Hyatt นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยซุปผลไม้เลย
ชีสมันแบบไม่ใช่แบบ blue cheese อะไรเงี้ย
โดยรวมนะครับสำหรับที่นี่ถือว่าการบริการดีเป็นเลิศเลยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับในระดับ Over 5 Star ขนาดนี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของถ้าใครอยากมาใช้บริการเนาะคือราคาที่ลดแล้วเนี่ยอาจ จะมองว่ามันอาจจะสูง นะครับสำหรับบางท่านที่แบบเอ้ยเราไปนอนคืนละพันเอง แต่ถ้าเรามานอนที่เนี่ยนะครับหารกันสมมติห้องนี้มันได้ 4 คนเนาะแต่ว่าเป็น 2 ห้องนอนนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วตกคนละ 3,000 บาทนะครับ ถ้า 3,000 บาทเราอยากมาลองสัมผัสประสบการณ์นะครับสำหรับ โรงแรมที่ชื่อว่า Park Hyatt เนาะซึ่งเป็นโรงแรมระดับ Over 5 Star ขนาดนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ลองมาสัมผัสดูลองมา ใช้ชีวิตในห้องนะครับ ซึ่ง เราสามารถเช็คอินได้ตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับของวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คเอาท์ได้ถึง6โมงเย็นของอีกวันหนึ่งเลยนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง <laughs> Chawave 23นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีโรงแรมหรือว่าคาเฟ่อะไรที่ อยากจะมาแนะนำอีกนะครับ ยังไงเดี๋ยวลอง รอคอยนะครับ ติดตามกันแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ บ๊ายบาย